ระหว่างความรู้สึกที่เป็นแม่กับเป็นยายตอนนี้มันมีความรู้สึกยังไงนะสำหรับแม่อูนะถามว่าระหว่างลูกกับหลานรักใครมากกว่ากันนะแล้วมีคนถามว่าอยากมีหลานอีกไหมบอกเลยนะคะจากใจอยากมีคนเดียวเราจับเขาเกือบ24ชั่วโมงอะแต่เราจะเป็นคนคอย support ข้างหลังพวกเขา3คนแค่2อาทิตย์เนี่ยเรามีความรู้สึกเลยว่า รักเขาจริงๆเนี่ยน้ำตาจะไหลอีกละ รักเขาจริงๆ ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอแม่อุอีกแล้วนะคะหรือยายอุนะคะพาซ่าอีกแล้วค่ะวันนี้จะบอกเลยนะคะว่าพะเพื่อนเขาก็ยังเลี้ยงลูกอยู่ตอนนี้มีนะคะทีมงานเขาให้คำถามมาว่าระหว่างตอนมีลูกกับตอนหลานเนี่ยความรู้สึกของแม่อุเป็นอย่างไรนะคะก่อนติดตามแล้วก็มาฟังความรู้สึกของแม่อุนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ให้แม่อุด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวมาฟังกัน ค่ะที่มีคนมาถามนะคะว่าระหว่างความรู้สึกที่เป็นแม่กับเป็นยายตอนนี้มันมีความรู้สึกยังไงนะสำหรับแม่อูนะถ้าจะพูดถึงความรู้สึกจริงๆเอาจากใจเลยนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแม่อูเนี่ยเป็นแม่ที่ไม่ได้ท้องน้องพะเพื่อนมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงระหว่างที่ป้าอีทเนี่ยเป็นคนท้องบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกถึงว่าเราเป็นคนอุ้มท้องเราก็จะมีระดับของความรู้สึกที่ว่าห่วงใยคนอุ้มท้องนะว่าเขาจะเหนื่อยไหมเขาจะมีอาการเป็นอะไรไหมหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนั้นเลยค่ะมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆในเมื่อถามแม่นะเพราะเราไม่ได้เป็นคนอุ้มท้องไงแต่พอมารุ่นหลานน้องจุนย่าบอกเลยตอนช่วงน้องพะเพื่อนตั้งท้องความรู้สึกเหมือนกันเลย <laughs> ไม่ได้ต่างกันเราก็ไม่ได้เป็นคนอุ้มท้องเหมือนกันก็มีแค่ว่าเรารู้สึกว่าห่วงใยเขาก็จะคอยถามเขาตลอดเพราะเราเองเนี่ยไม่เคยเป็นแม่ที่อุ้มท้องเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีความรู้สึกอาการใดๆทั้งสิ้นพอเวลาเขารู้สึกอะไรปุ๊บก็จะถามคนที่เคยท้องมาก่อนไม่ว่าน้าป้าหรือเพื่อนเขาว่ารู้สึกยังไงถามแม่ถามไม่ได้แต่ความห่วงใยมีแต่ถามว่าเท่ากันไหมถ้าถามตรงนี้และตรงนั้นนะแม่บอกเลยเท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแค่ความห่วงใยกับคนที่อุ้มท้องเท่านั้นเองแต่พอเขาเกิดออกมาเอาตอนสมัยพระเพื่อนก่อนเลยนะพอเขาเกิดออกมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ที่สุดเลยแหละน้ำตามันจะไหลขึ้นมาเองแล้วมันจะแบบขนลุกอ่ะแล้วมีความรู้สึกว่านี่คือลูกเราลูกเรานะอะไรเงี้ยมันรู้สึกเองทั้งที่ไม่ได้ท้องนะมันรู้สึกตั้งแต่วันแรกเลยที่เขาคลอดมาพ่อแม่เนี่ยเข้าห้องคลอดด้วยเราจะมีความรู้สึกว่าณวันนี้เนี่ยเราได้เป็นแม่แล้วนะแล้วแม่เป็นคนรักเด็กเราจะได้เลี้ยงเขาแล้วนะเราจะเลี้ยงเขายังไงเราจะต้องดูแลเขายังไงให้เขาเติบโตมาให้เป็นเด็กที่ดีแล้วก็รักเราคือสำคัญที่สุดเลยตอนนั้นจะมีความรู้สึกว่าเขาจะรักเราไหม เขาจะอะไรเราไหมเพราะเราก็จะแบบห่วงไงเพราะเราไม่ได้อุ้มท้องเขาอย่างที่แม่เคยให้สัมภาษณ์หลายที่มากเลยกลัวเขาไม่รักอะไรอย่างเงี้ยแต่บอกเลยว่าเป็นความคิดที่ผิดมากไปไปมาๆเนี่ยคนที่ไม่ได้อุ้มท้องเนี่ยก็เหมือนอย่างพ่อเขาเนี่ยคนที่เป็นพ่อของน้องจุนย่าเนี่ยโอ้โหทุกวันนี้นี่นะคะบอกเลยนะว่ากระเด้งดึงดังเลยอะถ้าลูกแอะนิดนึงนะกระเด้งดึงดังก่อนแม่ซะด้วยซ้ำเขาก็ไม่ได้อุ้มท้องนี่คือเทียบระหว่างคนที่เป็นพ่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามแม่ว่าพอมาถึงตอนน้องพะเพื่อนเกิดแม่ก็จะพยายามดูเขาเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ว่าตอนช่วงน้องพะเพื่อนเนี่ยแม่ทำงาน full time ทำงานเยอะว่างเนี่ยจะน้อยเพราะฉะนั้นแม่ก็จะมีพี่เลี้ยงจากศูนย์มาดูเขาตั้งแต่แบบตอนเช้ายันเย็นพอเย็นเนี่ยแม่ก็จะมาดูเขาต่อเขาก็นอนกับเราเราก็จะเป็นคนที่แบบโอเคถ้าลูกร้องตื่นก็จะมาช่วยกันกับพี่เลี้ยงแต่ถามว่าผูกพันไหมมันผูกพันมากแปลกมากมันเป็นความผูกพันที่มหัศจรรย์ให้ชีวิตได้เลยอ่ะให้สามารถให้ชีวิตเขาได้เลยมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วมันเป็นความรักที่รักมากๆกลับมาทางหลานตอนนี้เขามาถามหลานละวันแรกที่หลานเกิดมีความรู้สึกเหมือนกับที่พระเพื่อนเกิดเหมือนกันคือน้ำตาไหลมีความรู้สึกพรั่งพรูมีความรู้สึกปลื้มเพราะเราเนี่ยก็รอเขามาพอสมควรเหมือนกันเกือบ2 ปีนะเพราะเราก็อยากมีเขามาเติมเต็มในครอบครัวเราแล้วเรารู้เลยว่าถ้ามีน้องจุนย่าเกิดขึ้นมาในครอบครัวนี่นะมันจะต้องเป็นอะไรที่สนุกสนานและเป็นอะไรที่แบบยายหายเหงาอะถามว่าเหงาไหมเราก็ไม่ได้เหงานะแต่หมายถึงว่ามันจะมาเพิ่มความสุขให้กับเราอีกถามว่าระหว่างลูกกับหลานรักใครมากกว่ากันนะณตอนนี้นะบอกเลยว่าอาจจะรักหลานมากกว่าอย่าโกรธนะแม่อย่าเคืองนะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแม่เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าน้องพะเพื่อนเนี่ยคือเขาโตละเขามีครอบครัวละเขามีคนที่ช่วยแบ่งเบาความรู้สึกที่ห่วงใยไปละก็คือสามีเขาตอนนี้น้องจุนย่าโอเคเขาก็มีพ่อมีแม่แต่เราก็จะมีความรู้สึกว่าเขาความที่เขาเล็กอ่ะมันจะมีความน่าเอ็นดูแบบอยากทนุถนอมเขามันอะไรเงี้ยพอมันเกิดมาเป็นตัวเนี่ยนะเป็นตัวตนมนุษย์เนี่ยมันรักแบบไม่มีเหตุผลนะเอางี้ดีกว่ามันรักมากแอะนิดเดียวเนี่ยกระเด้งมันหมดอะแต่น้องจุนย่าเนี่ยบอกเลยว่าก็ยังโชคดีที่ว่าเขามาเกิดช่วงที่ว่าพี่ๆทุกคนเป็นผู้ชายหมดแล้วตัวเขาเป็นผู้หญิงไงทุกคนก็เห่อเขามากเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดกันตั้งแต่แรกแล้วว่าเอ๊ะตอนแรกแม่ก็คิดนะเอ๊ะเราจะมีพี่เลี้ยงไหมเหมือนตอนสมัยน้องพะเพื่อนอะไรเงี้ยแต่เราก็มานั่งถามตัวเองว่าตอนน้องพะเพื่อนเนี่ยมันมีความจำเป็นเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านทั้งวันแต่พอมีพี่เลี้ยงปุ๊บเราก็ไม่กล้าทิ้งไม่คุณยายก็น้าแอปซึ่งน้าแอปเนี่ยก็อยู่บ้านใกล้ๆกันเนี่ยต้องมาเฝ้าอ่ะต้องมาดูคุมพี่เลี้ยงอีกทีหนึ่งพอมามีน้องจุนย่าเราก็เลยมานั่งคุยกันกับน้องพะเพื่อนว่าถ้าเราจะมีพี่เลี้ยงเราก็ต้องคุมเขาอยู่อีกเหมือนเดิมอ่ะประชากรล้นบ้านเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าพี่เลี้ยงที่สมัยที่เลี้ยงพระเพื่อนตอนโตเนี่ยก็ยังอยู่กับเราอยู่มา30 ปีอีกคู่นึงก็20 ปี ก็คือพูดง่ายๆว่ามีพนักงานอยู่ในบ้านเนี่ย4คนแล้วอะคุยกันเลยว่าเนี่ยถ้ามีคุณหนูเกิดขึ้นมานี่นะคุณอุ๊คิดว่าคุณอุ๊จะไม่มีพี่เลี้ยงนะเพราะว่าคุณอุ๊ก็ตอนนี้ก็เหมือนกับเกษียณอะอยากเลี้ยงหลานด้วยตัวเองน้องเพื่อนเขาก็ทำงานได้ไม่ได้แบบ full time เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเวลาที่จะเลี้ยงลูกเขาเองยายโอ้โหนี่บ้านนะคะอยู่ใกล้กันหมดเลยค่ะยายก็บอกว่าไม่ต้องมีหรอกเดี๋ยวมาเลี้ยงเองทุกคนนะคะยินดีมาเข้าเวรหมดนะคะเหมือนสมัยตอนน้องพะเพื่อนเหมือนกันคุณยายกับน้าก็ต้องมาเข้าเวรเหมือนกันแล้วก็ถามว่าความผูกพันระหว่างช่วงที่เลี้ยงน้องพะเพื่อนกับความผูกพันที่มาเลี้ยงน้องจุนย่าเชื่อไหมว่าตอนนี้มันเริ่มทวีคูณน้องจุนย่าเพราะว่าน้องจุนย่าเนี่ยเราจับเขาเกือบ24ชั่วโมงอะแต่ตอนสมัยน้องพะเพื่อนมันก็ผูกพันมากๆเพราะว่ามันเหมือนมันไม่มีใครอะก็นอกจากแม่แล้วก็ญาติเราเลี้ยงเขาเราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงเขาแบบว่าให้เต็มที่อะตอนน้องพะเพื่อนเนี่ยยอมเหนื่อยถ้าเรามีเวลาว่างแค่ไหนก็จะทุ่มให้กับเขามากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเขาก็เลยกลายเป็นเด็กที่โตมาแล้วแบบติดแม่มากติดยันตอนนี้มีลูกก็ยังติดอยู่อะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าจะเลี้ยงน้องจุนย่าแบบไหนก็ยังพูดกับน้องพะเพื่อนเลยนะว่าเราก็คงเลี้ยงแบบสไตล์เรานี่แหละแต่แม่เองเนี่ยแม่บอกเขาเลยนะว่าแม่ก็จะเลี้ยงตามสิ่งที่ลูกสองคนบอกก็คือพ่อกับแม่เขานะคือเราจะไม่ spoil หลานแบบไร้เหตุผลเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราต้องให้เกียรติพ่อกับแม่เขาพ่อแม่เขาเนี่ยต้องมีเหตุและผลนะเพราะน้องพะเพื่อนเขายังพูดเลยว่าถ้าเวลาลูกดุหลานเนี่ยห้ามว่านะมันต้องมีว่ามีการดุบ้างนะอะไรเงี้ยอ๋อไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าเพราะตอนสมัยแม่เนี่ยแม่ไม่ดุเขาอะจนเรามีความรู้สึกว่าเขาเริ่มแบบไม่ฟังเราละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องให้เกียรติพ่อกับแม่เขาแต่เราจะเป็นคนคอย support ข้างหลังพวกเขา3คนให้คำแนะนำในบางอย่างที่บางอย่างเขาอาจจะไม่ใช่นะลูกอะไรเงี้ยแต่ดีว่าเขากับสามีเนี่ยน้องพะเพื่อนเนี่ยเขาเดินสายกลางคือเขาจะบอกเลยว่าลูกอาจจะไม่ได้แบบตามทฤษฎีเป๊ะ 100% เพราะลูกเกรงใจคนที่มาช่วยเลี้ยงคนที่มาช่วยเลี้ยงนี่คือคนที่มีประสบการณ์หมดเลยนะพวกยายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะให้เกียรติแล้วก็ให้ความเคารพในความคิดของยายๆทุกๆคนบอกเขาบอกดีแล้วลูกถ้าลูกจะให้มียายๆมาช่วยเลี้ยงลูกก็ต้องฟังยายๆด้วยนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องทฤษฎีเป๊ะจนแบบว่าพวกเรานี่คือเครียดไปหมดอ่ะเขาบอกเขาจะไม่ทำให้พวกยายๆเครียดพวกยายๆทั้งหลายนี่บอกเลยว่าเลี้ยงน้องจุนย่าเนี่ยไม่เครียดเลยเพราะว่าพ่อกับแม่เขาฟังไงและเราเองก็เคารพในความคิดของพ่อและแม่เขาเขาก็มีทฤษฎีเข้ามาด้วยบอกตอนช่วงนี้นะไม่ได้นะอย่างเช่นนะยกตัวอย่างมีให้กินน้ำสมัยลูกไม่ได้นะเพราะสมัยเขาได้กินน้ำพอกินนมเสร็จต้องกินน้ำตามสมัยนี้เขาบอกว่าไม่ได้หมอห้ามกินน้ำเราก็โอเคโอเคไม่กินน้ำก็ไม่กินน้ำนี่คือสิ่งที่แม่ยกตัวอย่างว่ามันก็ไม่เหมือนสมัยเรานะที่เราเลี้ยงเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเองแม่เองเนี่ยยังพูดกับน้องเพื่อนเลยว่าถ้าเขาโตขึ้นเขาอยากเรียนอะไร อยากทำอะไรต้องให้เหมือนลูกเลยนะเพราะสมัยตอนน้องพะเพื่อนนี่แม่ไม่เคยห้ามเรียนทุกอย่างบางอย่างนี่นะคะเรียนแค่2วัน3วันไม่ชอบละไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ชอบก็ยกเลิกไม่บังคับเหมือนกันน้องจุนย่าก็จะให้เรียนทุกอย่างอย่างที่เขาอยากลองแต่ถ้าสมมุติว่าพอเขาลองแล้วเขาไม่ชอบเราต้องเคารพสิทธิ์เขาอะก็บอกน้องพะเพื่อนน้องพะเพื่อนเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงมาเขาก็อยากให้ลูกเขาเป็นอย่างนั้นเพราะแม่เองนี่ไม่เคยบังคับน้องเลยเรียนขออย่าตกแค่ไม่ต้องเรียนเก่งเพราะว่าแม่เองไม่ได้เรียนเก่งยายเนี่ยเรียนไม่เก่งแต่ยายขยันจะไม่ขี้เกียจน้องเพื่อนนี่นะเป็นเหมือนแม่เลยตอนเด็กๆนะแม่จะสอนเลยบอกลูกเวลาเรียนหนังสือนะกลับมามีการบ้านนะทำการบ้านให้เสร็จเลยนะถึงแม้จะปิดเทอมเนี่ยอย่าไปทำวันสุดท้ายที่จะเปิดเทอมนะทำให้เสร็จแล้วหลังจากนั้นมาอีก2เดือนนะลูกจะหยุดแล้วลูกจะมีความสุขสบายแล้วก็ปฏิบัติตัวเขาแบบนั้นมาตามแม่เลยนะแล้วเขาก็เป็นคนที่เขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้เป็นคนเก่งแต่เขาเป็นคนขี้กลัวกลัวสอบตกก็คล้ายยายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะให้กับน้องจุนย่าก็เช่นเดียวกันบอกลูกอย่าขี้เกียจละกันตั้งใจเรียนแต่ไม่ต้องว่าเรียนต้องอย่างนี้นะจบแล้วต้องเป็นไอ้นี่เป็นไอ้นั่นไปเงี้ยจะไม่บังคับจะให้สิทธิ์น้องจุนย่าเหมือนอย่างที่ให้สิทธิ์น้องพะเพื่อนเพราะนั้นเนี่ยแม่คิดว่าการที่ไม่บังคับลูกเนี่ยมันเป็นบอกเลยนะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะให้อิสระแล้วก็ให้ความอบอุ่นเขาเท่าที่เราทำได้หรือแม้แต่ข้าวของเหมือนกันสมมุติว่าอย่างแม่เนี่ยสมัยก่อนนี่แม่ spoil น้องพะเพื่อนเยอะมากบางอย่างนี่นะเขาไม่ได้อยากได้เลยนะซื้อเพราะเรามีความรู้สึกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่ได้ไงเพราะว่าลูกเยอะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ของเล่นเนี่ยถ่ายทอดกันมาตลอดแต่พอน้องพะเพื่อนเนี่ยเป็นลูกคนเดียวเราพอมีที่จะให้เขาได้โอ้โหให้สุดพลังให้จนเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากได้จนเขาต้องบอกเองว่าเขาไม่อยากได้อ่ะโอเคเขาไม่อยากได้ก็ไม่อยากได้อย่างจนตอนน้องจุนย่าเหมือนกันแม่ก็คิดเหมือนกันนะว่าอะไรที่เราคิดว่าเราหาให้เขาได้มันไม่ดูแล้วมันเวอร์หรือมันเกินกำลังหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามหาให้เขาแต่ถ้าเรารู้ว่าเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยเรารีบถอยออกมาเลยอ๋อไม่ชอบก็ไม่เอานะลูกโอเคจบก็คือมันก็จะคล้ายๆน้องพะเพื่อนแหละน้องพะเพื่อนนี่โตมานี่บอกเลยนะกลายเป็นคนที่ต้องคอยเบรกแม่พอแล้วไม่ต้องพอแล้วไม่ต้องตลอดแม่เองเนี่ยยอมรับอย่างหนึ่งว่าเลี้ยงน้องพะเพื่อนมาประสบความสำเร็จประสบนะแม่มีความรู้สึกว่าแม่ภูมิใจนะตรงนั้นว่าเลี้ยงเขามาประสบความสำเร็จในทุกๆอายุขั้นตอนการเจริญเติบโตของเขามาจนกระทั่งเขาแต่งงานแล้วก็มีลูกพอเขามีลูกปุ๊บเขาก็ดูแลลูกเขาได้ดีแม้แต่ว่าน้องเพิ่งเกิดมาได้ยังไม่ถึงเดือนนะเขาจะมีความเป็นแม่สูงมากความเป็นแม่สูงมากของเขาเนี่ยบอกเลยว่าแม่ไม่ต้องห่วงเขาละเราก็จะช่วยกันเนี่ยอุ้มชูกันไปดูแลกันไปแล้วก็จะบอกเขาเลยบอกว่าถ้าอะไรลูกคิดว่าแม่ spoil หลานมากเกินไปบอกนะ เพราะบางทีเนี่ยก็จะไหมเรามันแก่แล้วอะพอหลานมาเกิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหมัน spoil ตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วอะแม่โอ้โหซื้อตลอดซื้อตลอดจนแม่เขาบอกมีพอก่อนก็ได้นะหลานมีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่บอกเลยว่าทุกคนอัตโนมัติที่เขาพูดกันนะคะว่า รักลูกเท่าบ้านรักหลานเท่าโลกรักลูก เท่าโลกรักหลานเท่าจักรวาลบอกเลยว่าเนี่ยประจักษ์กับตัวเองมันใช่เลยมันสะสมความรู้สึกตรงนั้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วบอกเลยว่า รักมากนี่ขนาดแบบแค่2 อาทิตย์เนี่ยเรามีความรู้สึกเลยว่า รักเขาจริงๆ เนี่ยน้ำตาจะไหลอีกละ รักเขาจริงๆคือมันมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้เขา ต้อง เจ็บป่วยหรือไม่อยากให้เขา เป็นอะไรเลยอะว่าไหว้พระทุกวันขอให้ จุนย่าแข็งแรงนะลูกเด็กเลี้ยงง่ายไม่งองแงไม่อะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นสิ่งที่ตอนนี้ที่ยายจะทำได้ก็คือ การอธิษฐานไม่ให้เขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยก็นะอย่าบางทีก็อย่าว่ายายเลยนะมันก็เห่อไงแต่ว่าได้ถ้าแม่เขามีความรู้สึกว่ามันเยอะไปก็บอกเขาแล้วบอกเตือนสติยายด้วยนะมันเยอะไปก็อย่างเอาแค่ง่ายๆแค่เรื่องโบคาดหัวเนี่ยแม่เขาซื้อ5ยายบอกให้ซื้อ10จนแม่เขาบอกแม่มีพอก่อนหัวหลานมีอยู่แค่หัวเดียว <laughs> เยอะไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอ้าวโอเคโอเคโอเคไม่ว่ากันบอกเลยว่ามันไม่ใช่เฉพาะแม่คนเดียวนะที่ซื้อของให้หลานอุ้ยยายๆคนอื่นเหมือนกันค่ะไปเมืองนอกเมืองนอกหรือไปห้างไปเนี่ยเห็นอะไรที่ดีน่ารักก็จะซื้อมาฝากก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ สาวน้อยที่อยู่ในครอบครัวที่แบบโดนยายๆลุงป้าพี่พี่ แบบให้ความรักเขา เต็มเต็มมากๆบอกเลยนะคะตอนนี้เนี่ยทุกคนนี่เห่อมากพอตกเย็นมาเนี่ยไม่ว่าลุงป้ายายแต่ละบ้านต้อง FaceTime ทำอะไรอยู่จุนย่าทำอะไรจะต้องถ่ายรูปไปแล้วจุนย่านอนจุนย่าทานนมจุนย่าอะไรเงี้ยคือต้องรายงานใน Family ใหญ่อะณวันนี้ แม่เองในฐานะเป็นยาย ก็จะพยายามเป็น อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วเขาปลอดภัยแล้วเขาไม่มีความรู้สึกว่า อยากถอยห่างไปจากเราอะเราก็ต้องพยายามแบบเรียนรู้ศึกษาเด็กไปเรื่อยๆต้องโตและทันสมัยไปพร้อมเขาอาจจะไม่ทันสมัยเท่าเขาอะแต่ก็จะพยายาม เรียนรู้ไปกับเขาแม้แต่ว่าเรื่องเอาแค่ง่ายยกตัวอย่างเรื่องโทรศัพท์เนี้ยถ้ามันมีอะไรที่มันแปลกเกิดขึ้นมาเนี้ยบางทีเขาจะทำให้แม่บอกไม่ได้ สอนอยากทำเป็นอยากทำเองอยากอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละคือเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะตามสมัยไปกับเขาอย่างรุ่นน้องจุนย่าเนี่ยแม่คิดว่าเขาก็คงต้องล้ำไปกับรุ่นแม่เขาอะเพราะนั้นเราเป็นยายพยายามต้อง นะ ต้องตามหลานให้ได้แล้วมีคนถามว่าอยากมีหลานอีกไหม บอกเลยนะคะจากใจ อยากมีคนเดียวอันนี้นี่ถ้าถามแล้วนะก็ต้องบอกตรงๆนะอยากมีคนเดียวมีน้องจุนย่าเพราะว่าอยากทุ่มใจให้กับเขาคนเดียวเพราะว่าที่บอกว่ามีคนเดียวเพราะอะไรเพราะเขามีพี่น้องอ่ะลูกพี่ลูกน้องอ่ะแล้วพี่ผู้ชายแล้วบ้านครอบครัวแม่เนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ทางบ้านพ่อเขาพ่อเต้เขาเนี่ยก็ครอบครัวใหญ่อีกมีพี่น้องเยอะมากทางเราก็มีพี่น้อง3คนแล้วนะตอนนี้อีกหน่อยอาจจะมีเพิ่มมาอีกด้วยเพราะว่ามีน้องคนเล็กเนี่ยยังไม่ได้แต่งงานเพราะนั้นเขาจะไม่ขาดพี่น้องเลยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยว่างยังไงเนี่ยก็จะรวมตัวมาทานข้าวกันหรือถ้าจะไปเมืองนอกก็จะไปเป็นครอบครัวใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหลานก็จะมาเจอกันทุกวันนี้เนี่ยพี่ๆเนี่ยพี่แฝดแล้วก็พี่ตินตินเนี่ยจะมาที่บ้านเนี้ยตลอดอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะต้องมาละ1ครั้ง2ครั้งแล้วก็มาเจอน้องเพราะนั้นแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่ามีคนเดียวพอเลี้ยงให้ดีไปเลยไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้บอกเลยว่าค่าเทอมมันแพงค่ะ <laughs> บอกจากใจเลยนะว่าเทอมแพงเดียวสงสารพ่อกับแม่เขามันไม่ใช่ค่าเทอมอย่างเดียวมันจะต้องมีค่าเรียนต่างๆมันแบบจิปาถะเยอะมากๆก็เลยยังบอกกับน้องพะเพื่อนเลยว่าถ้ามีคนเดียวก็โอเคนะแต่ถ้าเต้เขาอยากจะมีคนที่สองก็ได้แม่คือให้อิสระกับเขาแหละแต่ถ้าเขามาถามแม่เลยแม่ถามจริงนี้อยากมีหลานกี่คนคนเดียวเพราะตอนนี้คือสมใจแล้วไงแต่ถ้าลูกในอนาคตว่าอีก5ปีงั้นเรียกว่าเขายังสาวอยู่จะมีอีกคนนึงไม่ว่ากันแล้วตอนนี้มีคนถามเยอะมากมีคนชมมาเยอะมากทำไมน้องชื่อจุนย่าถามเยอะมากบอกชื่อเก๋มากเท่มากบอกเลยนะคะว่าเป็นชื่อที่แม่เนี่ยตั้งมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วในใจเพราะว่าเป็นชื่อเสื้อผ้าที่แม่เคยบอกคลิปที่แล้วนะคะว่าเป็นชื่อจุนย่าวัฒนาเบ้และแม่เป็นแบรนด์ที่แม่ชอบแล้วแม่ก็เด็กชื่อจุนย่านี่มันน่ารักดีนะก็พูดกับป้าเขาไว้ป้านุ่นนะว่าลูกคอยเตือนนะถ้ามีหลานของแม่จริงๆน่ะจะให้ชื่อจุนย่าเขาก็เลยเตือนแม่บอกอย่าลืมแม่ต้องให้หลานชื่อจุนย่านะก็เลยเป็นชื่อจุนย่าแล้วอย่างชื่อจุนยรัตน์คุณยายหลิงค่ะเป็นน้องคนเล็กของแม่เขาจะเป็นคนชอบอ่านแล้วก็ชอบรวมเลขอะไรอย่างเงี้ยหลานเขาทุกคนเขาก็จะเป็นคนช่วยดูลูกเขาก็เป็นคนช่วยดูตัวเลขมาบวกอะไรของเขาก็ไม่รู้แหละวันที่น้องพะเพื่อนเริ่มท้องเนี่ยเอาละเขาก็เริ่มมารวมตัวเลขแล้วจะเอาชื่ออะไรมานั่งคำนวณกันอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยมันก็มาตกที่จุญยรัตน์จุญญาก็มาจากจุนย่ารัตน์ก็มาจากชื่อพ่อเขาคือชื่อสุรัตน์คือมันลงตัวมากๆอ่ะก็เลยบอกเขาเลยบอกว่าเอาละเอาชื่อจุญยรัตน์นี่แหละชื่อแบบน่ารักดีแล้วก็มันแบบว่ามันมีความหมายอ่ะระหว่างยายตั้งส่วนหน้าและชื่อหลังตัวหลังก็เป็นชื่อพ่อเขาแล้วอย่างจุนย่าเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็ลองถามแฟนของหลานสาวเขาอยู่ญี่ปุ่นตอนนี้บอกว่าจุนย่าแปลว่าเป็นภาษาไทยว่าบริสุทธิ์โอ้ยมันลงตัวพอดีเอาแล้วนะคะตอนนี้แม่บอกเลยนะก็อธิบายมาเยอะละถึงความรู้สึกของตัวเองที่มีหลานมันจะยาวเกินไปแล้วนะคะเดี๋ยวมีคนแซวค่ะว่าจบไม่ลง เอาเป็นว่าจบประมาณนี้แล้วก็คอยติดตามน้องจุนย่าในเวอร์ชั่นยายเลี้ยงคงต้องมีบ้างอะนะวันไหนที่เขาอาจจะทิ้งน้องไว้กับแม่คนเดียวก็มาดูกันว่ายายเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงเขาเอาอยู่หรือเปล่าคอยติดตามกันแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบนะ ไลค์ Subscribe ให้แม่เยอะๆนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย